สวัสดีครับ ตอนแรกครับ สวัสดีช่องรูซี่อีสานนะครับ มื้อนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนผสมหัวอาหารนะครับ เบิ่งว่าว่าวัตถุดิบ ส่วนผสมมีอย่างแน่นะครับ อ่า อันอยู่ในอันคู่นี้คือห้ำนะครับ ห้ำอย่างละหนึ่งขันนะครับ อันนี้คือห้ำนะครับ ต่อไปเฮาก็สิใส่ มันเส้นนะครับ หนึ่งตัก นี่ลงไปเลย ไปเลย
มันกิน
ตัก
เอาแค่งัว เอาได้เลยงัว
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ก็ไม่ถึงตัก หนึ่งตัก กินหอม นี่หกโตนะครับที่นี่กิน แต่ว่ารวมกับงัวอีก สี่ อย่างละหนึ่งตักนะครับมัน ห้ำมันแล้วต่อไปสูตรนะครับหัวอาหารเข้าไปที่นี่ อ่าหัวอาหารต่อ อาหารก็ อย่างละหนึ่งนะครับ เทเลยให้ร้านมาซอย เทเลย โอเค โอเค อันนี้นะครับอ่ะเทเลย อาหารนี้มันมีสองสูตรนะครับอันนี้สูตรที่ตักอยู่นี่คือสูตรอ่า สูตรขยายโครงสร้างนะครับ ซี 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 ครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ที่ตักอยู่เก้าเก้าเก้านี่คือสูตรไข่แม่พันธุ์นะครับ สูตรแม่พันธุ์ ใส่อันห้างยังไงเลย เออ สูตรแม่พันธุ์ แม่พันธุ์สามตัว ซุ่มเด็กๆกับสามตัว อ่ะจบ โอเค แล้วแล้ว กินหอมหัวอาหารนะครับ นี่นะครับ ผสมกันยังสีนะครับ นะครับ ซาวซาว ยังสีเลย ทำหัวอาหารเข้ากัน หรือเฮาถ้ามันบ่อันนั้นเฮาก็ใส่น้ำนั้นจักหน่อย นะครับ ยังสิอันแขนมันยังสิบ่เหี่ยปากมัน อ่ะ เอากินดู โอเค นะครับเนี่ย กินแล้วนะครับ อิงหาคันไม่อายเนี่ย
กูเบื่อกินขี้เลย